กินยาหน่อยมันเป็นยานะเนี่ยมากินยาหน่อยนะลูก วิธีสุดเจ๋งที่จะต้องรับมือกับลูกๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
นั่งแม่บอกให้กินข้าวอย่าดื้อสิ ไม่ได้อ่ะนั่งไม่ได้อยู่นิ่งๆมันจะต้องแบบนี้ ดิ้นนะ ทีเนี้ยลูกก็จะไปไหนไม่ได้แม่บอกให้กินข้าวกินให้หมดกินเสร็จอ่ะเดี๋ยวแม่ค่อยเอาเสื้อนี้ออกให้ อ่ะนั่งกินไป ไม่ได้เหรอลูกนี่กินให้หมดก่อน
ก็ได้ค่ะ
วิธีสุดเจ๋งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องรับมือกับลูกๆนะคะ กดติดตาม Chickypie ตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ยการบ้านเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะคัดไทยก็ยังไม่เสร็จห้องแม่สู่คุณก็ยังไม่เสร็จวันนี้วันหยุดแท้ๆอ่ะ อุ๊ย เสียงเขาเล่นกันสนุกเลยอ่ะเมื่อไหร่เราจะได้ไปเล่นสักทีเนี่ย
อ้าวหนู ทำไมมานั่งทำการบ้านตรงนั้นน่ะลูกนี่วันนี้วันหยุดนะ
ก็ยังไม่เสร็จเลยอะค่ะป้าแจ็คกี้หนูอยากไปเล่นกับเพื่อนๆน่ะ
โอ้โห นี่คัดไทยอยู่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โหอีกตั้งหลายจบแน่คัดแบบนี้ยังไงก็ไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวป้าช่วย
จริงเหรอคะป้าแจ็คกี้มีวิธีช่วยหนูเหรอ
นี่ไง
อะไรเหรอคะพี่แจ็คกี้
ก็สิ่งที่จะทำให้หนูเนี่ยคัดไวขึ้นไงอ่ะลองสิ เก่งมาก
เสร็จแล้ว
เป็นยังไงล่ะเร็วไหมอย่างที่ป้าบอกอะ
เร็วมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นน่ะหนูไปเล่นเถอะจ้ะ
เย้ไปเล่นแล้ว
ถึงเวลานอนแล้วลูกเนี่ย8 โมงกว่าละอ่ะนอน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 ลงนอนลง อ่ะ โอเค นอนเลยนะ
แต่แม่คะหนูกลัวผีอะค่ะแม่นอนกับหนูไม่ได้หรอ
หูยนี่นอนนี่หนูโตแล้วนะนอนเองได้แล้วผิวผงผงผีผีอ่ะไม่มีหรอก
มีสิคะแม่หนูกลัว นะคะแม่นอนกับหนูนะคะ
หูยอย่าดื้ออย่างงอแงแบบนี้สิเดี๋ยวแม่ต้องไปดูน้องอีกงั้นอะเอาแบบนี้ละกัน
แบบไหนเหรอคะแม่
ก็ นี่ไงแม่มีเลิฟกันตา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 ถ้าลูกเจอผีอะลูกก็ยิงมันเลย
เย้ เย้ดีค่ะแม่ หนูจะได้ไม่ต้องกลัวผีแล้วตอนนี้เราก็จะยิงผีได้
เห็นไหมล่ะผีอะไม่มีจริงหรอกวิธีเนี้ยลูกออกกำลังกายก่อนนอนเผลอหลับไปละ
อุ๊ยแอบคุณแม่เล่นเกมดีกว่า เอ๊ เล่นอะไรดีนะ นี่ดีกว่า
อ้าวโป นี่ตามหาซะตั้งทั่วแน่ในเวลาเรียนแล้วนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะพี่แจ็คกี้
นี่ก็ถืออะไรเนี่ย
เออแท็บเล็ตค่ะ
โอ๊ย อ่ะในเวลาเรียนแล้วค่ะเนี่ยวันนี้หนูต้องอ่านคำศัพท์พวกนี้ให้ได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวพี่อาจจะมาเช็คตั้งใจอ่านนะคะ
โอ้ยหนังสือเรียนอะไรเนี่ยไม่เห็นอยากจะเรียนเลยอ่ะโอ้ยทำไมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยน่าเบื่อเล่นเกมดีกว่า
อ้าวโบ ทำไมยังไม่อ่านหนังสือล่ะฮะเนี่ยเล่นแต่เกมอีกแล้วนะ
ก็มันน่าเบื่อนี่คะหนูไม่อยากอ่านเลยหนังสือพวกเนี้ย
ไม่อยากอ่านเหรอ ได้ อ่ะ งั้นเล่นอันนี้
ว้าว โอ้อะไรเนี่ย
เก่งมากแล้วหนูอ่ะก็อ่านตัวอักษรในวงกลมนี้ให้หมดเลยนะจ๊ะ
โอ้ น่าสนุกมากเลยค่ะ ข้าวโอ้จีราฟ บี K V A W dog chicken
เก่งมาก ต่อเลยจ้ะ ทำอะไรอ่ะรุนนี่
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลย
ชอบเปิดตู้เย็นนักใช่ไหม แค่เนี้ย ก็เปิดไม่ได้ละ
ทำไมเปิดไม่ออกอะ ไม่กินก็ได้ ไทดัสเป็นอะไรอะทำไมตัวร้อนจี่เลยอะไม่สบายหรือเปล่าพี่ชิคกี้พายค่ะพี่ชิคกี้พายไทดัสเหมือนจะตัวร้อนนะคะ
ว่าไงนะไทดัสไม่สบาย พี่ไปเอายาให้ฉันหน่อย
นี่แล้วเธอเอายาไว้ไหนอะ
ไม่รู้สิ เอ้า ไทดัส ตัวร้อนจริง
นี่ ยา มามี
นี่ โอ้ไม่สบายเหรอนี่กินยาก่อนจะกี้เปิดให้ฉันหน่อย อ่ะกินยาหน่อยมันเป็นยานะเนี่ยมากินยามากินยาหน่อยนะลูก ทำไงดีอะจักกี้
นี่ ไม่รู้ว่าเด็กไปกินยาแบบนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเธอเอาไงดีอะให้ดัส
นะลูก กินยาหน่อยนะกินยาหน่อยนะ อ่ะจักกี้มันเดินหนีฉันน่ะทำไงอะ
ฉันว่านะนี่เอาแบบนี้สิเธอเห็นชาเล็ตไหม นั่นน่ะ
แบบนั้นเหรอ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งอะ
รัก
แค่นี้ก็เสร็จไป ไทดัสนี่สีอะไร
White, white, white.
Red ไม่ใช่ไฟ red สีอะไรสีแดง
And then light.
มาม่า open แล้วมาไม่ open แล้ว นี่ไง open แล้วอ่ะ ชอบไหม
Good.
เก่งมากเลยลูก กินให้หมดเลยนะ แจ็คกี้เนี่ยมันแสบแล้วก็เจ็บจริงๆเลยนะ
แม่ค่ะแม่ค่ะ
อะไร
หนูอยากไปเล่นบ้านบอลค่ะ
อะไรตอนนี้เขายังไม่เปิด
แต่หนูอยากเล่นนี่ค่ะคุณแม่
อะไรของหนูเนี่ยนนนี่ อย่าเลิกงอแงสักทีได้ไหม แจ็คกี้
อะไรเหรอจ๊ะ
จัดการหน่อยแบบเดิม
โอเค ไม่ต้องบ้านบอลหรอกลูกสนามบอลก็พอ
โอ้
แจ็คกี้จัด ให้